โอ้
วันนี้ต้องบอกว่าธารน้ำใสไหลเย็นสวยงามมากครับวันนี้ลุงยงชวนชิลจะพามาชิมอาหารใต้รสชาติแบบพื้นเมืองมากๆชื่อร้านครัวไพลินนะครับอยู่ไปทางอำเภอกระทู้ไปลองชิมอาหารกันนะครับ นี่อาหารแนะนำที่อยากจะ ชวนชิลนะครับอันแรกเลยเนี่ย หลายท่านคงไม่คุ้นนะเขาเรียกว่าเอี่ยมโต้คั่วเกลืออ่าเอี่ยมโต้คืออะไรครับเอี่ยมโต้ก็คือ เนื้อของหมูที่เป็นส่วนราวนมซึ่งหมูทั้งตัวเนี่ยนะครับมันมีอยู่เส้นเดียวเท่านี้เอง ลักษณะของเอี่ยมโต้ก็จะเป็นมีมันนิดๆแล้วก็เป็นเนื้อแดงแล้วก็มีหนังติดมาหน่อยนะครับเขาบอกรสชาติอร่อยมากแล้วก็คุกก็ต้องไปสั่งจองจากร้านที่ขายเนื้อหมูมาก่อนจะมีน้อยมากแล้วก็เอามาคั่วเกลือตามสไตล์ใต้แล้วก็มีน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับถัดมาข้างๆกันเนี่ยอันนี้อาจจะคุ้นเคยหน่อยเนาะก็เป็นสไตล์ปักใต้เรียกว่า ปลาทรายทอดขมิ้นนะครับหลายคนก็อาจจะถ้าไม่ชอบกลิ่นขมิ้นก็เป็นทอดกระเทียมก็ได้ อร่อยมากครับแค่ออเดิร์ฟนะครับก็อร่อยแล้ววิววันนี้นะครับนี่ก็เรียกว่า แกงพริก กระดูกหมูอ่อนโอ้โหแล้วก็ใส่ มะเขือเปราะเล็กน้อยใส่ ไม่มีกะทินะครับอันนี้ไม่ไม่มันแน่นอนเป็นแกงพริกสไตล์ปักใต้เนาะ มาแล้วครับ จานเด็ดจานต่อไปของครัวไพลิน เมนูนี้ชื่อว่าเห็ดแครงผัดขี้เมาเห็ดแครงจะขึ้นอยู่ตอนเอ่อที่ซากต้นไม้เวลาชื้นๆนะครับเช่นรสชาติจัดจ้านนะครับดูแล้วก็น่าทานผมลองชิมดูนะครับ อืม ได้รสชาติ texture ของเนื้อเห็ดครับ แล้วก็เมนูปิดท้ายจริงๆผัดไข่นะครับบางคนก็อาจจะเรียกว่าใบเหนียงแต่ผัดไข่ที่นี่จะแปลกตรงที่ว่าตามสไตล์ภูเก็ตครับจะมี กุ้งเสียบผสมเข้าไปด้วยนะครับกุ้งเสียบก็คือที่เราเห็นใครสนใจก็ตามลุงยงมาได้ที่ครัวไพลินครับ